วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ส่งเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ พอสว จังหวัดกาญจนบุรี และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป และทันตกรรมแก่ประชาชน มีผู้มารับบริการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน โดยโรคที่พบมากที่สุดคือโรคระบบประสาท โรคระบบไหลเวียนโลหิต โรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องการดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงของประชาชน รวมถึงให้ความรู้ทางด้านโรคสัตว์และการติดต่อของโรคที่อาจจะติดสู่คนกับเกษตรกร จากทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรี มีผู้มารับบริการ สามสิบสี่ คน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำริให้นักศึกษาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยมีนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขชั้นปีที่หนึ่ง ร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยแพทย์พอสว จังหวัดกาญจนบุรีด้วย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและใกล้เคียง เพื่อชื่นชมพระบารมี พร้อมทั้งพระราชทานชุดของเล่น และสมุดวาดภาพระบายสีแก่เด็กเล็กอย่างทั่วถึง และจากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า หก คน เช่น โรคผนังหน้าท้องแยกแต่กำเนิด โรคหูดหงอนไก่ โรคมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก โดยทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ และทรงรับผู้ป่วยไว้ในพระอนุเคราะห์พร้อมกับโปรดให้ส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โอกาสนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับผู้ป่วย โดยทรงซักถามอาการด้วยความห่วงใย พร้อมกับพระราชทานเงินช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของผู้ป่วยที่ยากไร้ อย่างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ และในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขชั้นปีที่หนึ่ง เฝ้าถวายรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้ โดยทรงมีพระประสงค์ให้นักศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้การดำเนินงานของหน่วยแพทย์พอสวในการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนที่อยู่ห่างไกล มีจิตอาสาและอุทิศตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม ในการนี้ยังโปรดให้นักวิจัยและเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของผู้ป่วยต่างๆในเชิงลึกจำนวน สิบเอ็ด ราย พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค ทั้งทางกรรมพันธุ์ อุบัติเหตุ การใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งแวดล้อมในที่ทำงานเช่น ฝุ่นจากโรงงานผลิตกระดาษลูกฟูก ฝุ่นควันจากการเผาไร่อ้อย เพื่อนำไปวิเคราะห์ปัญหาของรอยโรค โดยพระราชทานคำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันดูแลรักษาแก่ราษฎรที่เจ็บป่วย และดูแลคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีตามพระประสงค์ต่อไป ต่อจากนั้นพระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้แทนเจ้าหน้าที่พลเรือน ตำรวจทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี ในการดูแลประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการ เข็มเครื่องหมายพอสวและเข็มพระนามาภิไธยย่อสวและโล่แก่ผู้แทนกรรมการและอนุกรรมการจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สิบหก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยปีนี้ได้ปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว สิบสอง ครั้ง มีผู้ป่วยมารับบริการ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย และขอเป็นผู้ป่วยในพระอนุเคราะห์ สาม รายจัดกิจกรรมรถทันตกรรมเคลื่อนที่พอสว มีผู้มารับบริการ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ราย จัดกิจกรรมเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพของนักเรียน ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน เก้า โรงเรียน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน โอกาสนี้ทรงขับร้องเพลงร่วมกับหน่วยแพทย์พอสว จังหวัดกาญจนบุรี เพลงเดือนเพ็ญและดวงแก้วในดวงใจ ซึ่งเป็นบทเพลงพระนิพนธ์ในพระองค์ พร้อมกับพระราชทานพระดำรัสและพระราชทานพรเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติตน และเป็นขวัญกำลังใจแก่สมาชิกพอสว จังหวัดกาญจนบุรี
ข้าพเจ้ามีโครงการซึ่ง อยากให้ คุณหมอยุทธ ช่วย สั่ง แพทย์ผอสว ให้คุยกับประชาชนสักนิดนึงว่าการเลี้ยงหมาเนี่ย หมาต้องฉีดยา ถ้าหมาไม่ฉีดยา มันก็เป็นเรบีส แล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตคน อย่างเมื่อสองปีก่อนนี่ดีมาก ทั้งปีมีคนตายเพราะเรบีสสองคนเท่านั้น พอมาอีกปีนี้ขึ้นไปถึงสิบแปดคน คือว่า รู้สึกว่าสอนครั้งเดียว ไม่พอ ต้องสอนย้ำ สอนย้ำอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วข้าพเจ้าพยายาม ทำอันนี้เป็นอุดมการณ์ซึ่งยังไม่สำเร็จนะ พยายามทำให้ หมาจรจัด หายไป จากเมืองไทย